กราบสวัสดีสวีดัตนะครับผม พี่น้องมาพบกับพ่อครับเฮาสายเสื่องนกเขาใหญ่ต่อดินคือเก่าคือเดิมนะครับผมมื้อนี้ กับบ่มีการมีงานบ่มีเวียกบ่มีประโยชน์หยังนะครับผม ต่อนกอย่างเดียวนะครับผม ช่วงนี้กำลัง บ่านกนะครับผม มื้อนี้ผมก็มากับเจ้ากองบินเขาล่ะครับผม มื้อเช้าก็จัดไปแล้วแต้มหนึง ช่วงสวยๆพอดีทีมงานเพิ่นออกมาหานะครับผม มากับอาจารย์สามสี่ท่านนะครับผมสำหรับอาจารย์ท่านแรกก็เป็นอาจารย์เอ็ดแหละครับผม
สวัสดีครับ
นี่ครับ อาจารย์เอ็ด ตัวได้เฮาที่เด็ดมามื้อนี้
มื้อนี้เจ้านมเหี่ยวครับ
ห่วย
นมเหี่ยว
ตั้ง
ที่เด็ดครับ
ตั้งซื้อนกนี่ตั้งใส่เมียเจ้าของบ่
เพราะว่าก่อนสีไอ ไปขอเงินเมียนี่มันไปบายนมพอดีนะครับมันเชิงเหี่ยวๆก็เลยนึกได้เลยว่านกตัวนี้ต้องเป็นบักนมเหี่ยวครับ
<laughs>
แก้ว
โอ้ ซื้อนกเนาะพี่น้องเราตั้งใส่เมียครับฝากไปถึงเมียอาจารย์เอ็ดด้วยครับผมมันแม่นอีหลีอยู่บ่ครับ
โอ้ยกดติดตามให้ให้เลย
นมเหี่ยวเต็มเสียบ <laughs> อาจารย์ท่านต่อไปนะครับผม
ห่วยเลยในเจ้าลง ขึ้นของมันเนี่ย
สวัสดีครับ
อาจารย์มากับใครครับมื้อนี้
ลง
แต่วันมีโชคคือเก่าแล้วครับผม
วันมีโชคภูหงทองนะครับผม
เจ้าลงไปก็ขึ้นเสียมันคือกันเรื่องแล้วกดติดตามให้เนาะ
ครับผม นับต่อเวลาจากนี้ไป
อาจารย์ อาจารย์เตี้ยครับผม
ท่านจะได้มาพบมาพบกับพวกเขา
อย่างเตี้ยโรงเรียนก็ไม่ไป
มากับสี่คนนะครับผมสี่ท่านนะครับผม
โอ้ย
นักเรียนคิดไปเล่นกัน
จังจัง
อากาศก็ร้อนๆนะครับผมอาจารย์
เส้นเอ็ดเส้นเอ็ด อาจารย์เอ็ดมันนี่มันนี่
โอเคครับผมพี่น้องเขาก็จะแยกย้ายกันออกไปใส่นกแล้วครับผม ครับพี่น้องตัดล่อลุ้นน้ำกันนะครับผมว่าจะหมานได้บ่นะครับผมมื้อนี้ นกกับคันลายครับผมแต่ว่าอากาศก็ร้อนแน่นะครับผมเที่ยวขึ้มเที่ยวขึ้มเที่ยวห่อนเที่ยวแดดอยู่นี่นะครับผม
อิหยัง
โอเคครับผมอาจารย์เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับผม ไปกันครับผม ไอ้นี่แห้วนะครับผมอาจารย์ ลักแหลกนะครับผม นกปลากำลังเขาเขา เขาเทียมนะครับผมเขารวมต้น ตัวนี้ครับสองตัว คนมาเอาข่วยพี่น้องเอ้ย ข่วยเขาจะลามแบบนี้นะครับผม เมื่อไรนกปลากระเจิงเลยนะครับผมพูดข่วยเขาไหลไปทั้งหมด ผมก็เลยบ่ทันได้เก็บนกนะครับผม บานนี้ก็นกขันขึ้นอีกนกปลาเขามารวมอยู่ต้นนี้อีกนะครับผม คนมาเขียนงัวอีกครับผมเบิดจากข่วยก็เป็นงัวนะครับผม นี่ครับ นี่งัวเขาเจ้าอยู่นี่นี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเปิดสูบน้ำบึนๆอยู่บัดนี้ บ่เป็นหยังนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะย้ายไม้นะครับผม ไม้นี่เกือบมันนะครับผม นกต่อกับนกปลากำลังอัดกันอย่างหนักนะครับผมคนมาก่อนนะครับ โอเคครับผมพี่น้องพุ่น เจ้านมเหี่ยวอัดกับนกปลาโกโก้โกโก้ผมบ่รู้ว่าจะหลวงหรือบ่หลวงนะครับผม เดี๋ยวเขาจะจะตอนแรกเข้ามาทางนี้เขาจะบ่ไปทางนี้นะครับ จะออกมาทางพีนะครับผมเพราะว่าเจ้านมเหี่ยว อัดกับนกปลาอยู่หันนะครับผม โอเคครับผมอาจารย์ เดี๋ยวไปถามเพิ่นอยู่รถพุ่นครับผม ไปเอาจ้าเตี้ย นก นกเขารวมเจ้ากองบินนะครับผมอาจารย์ เราลุ้นกันนะครับผม จะหลวงบ่ตัวนี้ เจ้ากองบินกำลังเรียกอยู่นะครับผม ลุ้นๆน้ำกันครับผมอาจารย์ บอกแห้งก็บ่ได้นะครับผม มันอยู่ไกลแห้งนะครับ ลุ้นน้ำกันครับผมอาจารย์ ครับผมอาจารย์ เราก็เดินทางมาหอดไม้ที่แปดสิบแปดนะครับผม เฮาจัดเอ็ดเป็นยังไงบ้างหั่นน่ะ
บ่มีนกเลยครับ
กองเจ้ากองบินนี่ก็มีนกเขามารวมนะครับผม สองตัวนะครับกำลังอัดกันคู่กันกากกากนะครับผมอาจารย์เกมขี่กระตือกโปกมาไล่นกผมหนีนะครับผมเป็นตะขานะครับอาจารย์ พอดีนกนกติดจากวันมีโชคนะครับผมเพิ่นแล่นมา พี่ลูกพี่ห้องเอิญอากมามาไล่นกผมหนีนะครับผม ผมว่านี่เพิ่นเพิ่นหูอยู่นะครับ ว่ามีนกเขารวมเจ้ากองบินนะครับผมเพิ่นทำทานะครับ ทำทาแล่นมาไล่นกผมนะครับมันก็ทำทาบ่หูนะครับผม กวนบาท่าครับอาจารย์เกมขี่กระตือกนะครับเบิ่งครับผม มาแล้ว แล่นมามาถ่ายแน่มาถ่ายแน่มาติดแล้วติดแล้วเพิ่นว่า เพิ่นทำทาแล่นมาไล่นกผมนะครับ
ที่มาเล่นมาไล่นกหมูหนีบ่ผ่านบ่ผ่านพญายเสียนสอง
นกผมกับ นกป่ากับกับนกต่อกับห่างกันอยู่ประมาณสามเมตรนะครับผมจะล่วงแน่บ่ล่วงแน่นะครับผม อาจารย์เจมส์แล่นมาไล่หนีนะครับผมโอ้เกือบ คนแบบนี้บ่ผ่านแน่ครับนี่คนเมียหลายนี่ โอ้ย สัวคักสัวแน่นะครับ เฮ็ดจังซี่ก็ฮู้จักเฮ็ดนะครับผม เบิ่งหน้าตานะครับคนสัวหลายนะครับผม
เห็นยางมาเอิญนึกว่าหมากัดนกตายครับ
ผมผิวใส่แห้งแห้งแลนครับผมว่าเฮ้ย เอิ้นห้องกากากทั้งเอิ้นทั้งแลนนะครับผมอยากให้ผมไปถ่ายนกติดนกเพิ่นนะครับผมสัตว์ใส่มันบ่แม่นมาไล่นกผมหนีบัดนี้
เฮ้ยไปเฮ้ยอยู่นี่
นี่ใส่อยู่นี่นกสิลงแนวบ่เรื่องแนวอุ้ย
โอ้ยไปเฮ้ยอยู่หู
นี่เห็นเยอะเลยมาเทียมกกใส่แบงนี่
นกคู่ใส่กันอยู่กากกากากบ่ได้ยินมึง เฮ้ยมันก็เกินไปละหั่นนะ
ปล่อยไว้จังไดนกมัน
มันก็เกินไปละหั่นนะ
มาถ่ายแน่บ่บ่บ่เสียลมแล้วเพิ่นว่า
ถือก็ถือก็ถือก็เก็บไปเป็นหยังแล่นมันหยังทางนี่ครับ
ย่าน
เพราะว่าใส่นกไว้ไกลกันนะครับอาจารย์ของห่างกันอยู่ประมาณห้าสิบเมตรนะครับผม
ย่าน ให้หมู่แห้วให้เพิ่นหมานผู้เดียวติ
เออ
แม่นอยู่อ่ะ
ทำทามอะไรนกเฮานี้นะ
ทำทาอะไรนกหนีโอ้ยบ่ผ่านเลย
เอาผักบุหรี่เข้าไป
ครับ
พ่อใหญ่เซียนสองเด้นี่
เออ
ใหญ่เซียนจำไว้เจ้า
แบบนี้นี่บ่
แบบนี้
โอ้บ่ผ่าน
ติดแล้วฟ้าวแล้ว
โอ้บ่ผ่านคือเดียวนี่เนาะ โอ้ยน่าเกลียด นกเจ้าของได้แล้วมาหาอะไรนกหมู่นะครับ โอ้ยคนแบบนี้มันต้องจับไปตัดข่อยนะครับผม มันก็เกินไปแล้วนะ
นึกว่าหมากัดนมตายย่าง
ก็จะได้กำขานะครับเมื่อกี้นะครับ เฮ้ย มีมาดมาผจญนะครับ แบบนี้มันต้องเสียเด้นี่สามขวดเด้นี่มหาลัยนกเฉลยกันนี่
ไอ้ต้อมไอ้ต้อมคุณว่า
โอเคครับผมอาจารย์เดี๋ยวจะย้ายไม้อีกแล้วครับผมเดี๋ยวไปอัดคนก่อนครับผม นกปลาเขารวมเจาะ กองบินอีกแล้วครับผมอาจารย์ ลุ้นน้ำกันนะครับผมจะล่วงหรือบ่ล่วงนะครับผม อึ๊บล่วงครับ ล่วงครับ ล่วงแล้วครับ ลุ้นน้ำกันนะครับผมอาจารย์ ล่วงแล้วล่วงแล้ว นกปลาเสียงไงครับตัวนี้ เสียงไงคารมครับ นกปลาเว้นขยับเลยครับผม คู่อยู่ตัวบ่ยางนะครับ คู่อยู่ตัวของว่าท่านยางครับมัวมัน มันง่อยกล่องเฮาบ่เตี่ย โอ้อัดกันอย่างหนักครับผมอาจารย์ สงสัยอย่างนกปลาง่อยกล่องครับตอนนี้ โอ้ยางแล้วยางแล้ว ถ้าลุ้นกันอีกครั้งนึงนะครับอาจารย์เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งครับผม ตอนนี้ผม ยุ่มดากเป็นยุ่มครับผมตอนนี้ โอ้ลงอยู่ครับผมอาจารย์ แต่บ่ยอมเขามาตีนะครับผม ลงมากับสู่กับคู่ดีครับผม แต่บ่ยอมเขาตีนะครับ ย่าง เวียนไปเวียนมานะครับผม แต่บ่ยอมเขาตีครับผมอาจารย์ โอ้ลงแบบไว บ่ถึงหานาทีนะครับผม แต่บ่ยอมเขาตีนะครับ คู่ใส่กันอยู่อากอากอาก ก็อยู่ไกลๆเลยเตี่ยมันหักบ่เขามันเลยหลานไหม นี่ นี่ย่างอยู่นี่ นี่ ย่างอยู่หัน นกต่อก็อยู่นี่นะครับผม แต่บ่ยอมเขามาตีนะครับ พุ่น ออกไปทางพุ่นละ หานกกระจานเอ็ดไปจากทาง น่าเสียดายนะครับผม
ลงแบบไว
ลงแบบเร็วแต่ว่าบ่เขามาตีนะครับผม นี่ย่างอยู่โน่นตัวนี้ครับ ย่างก็ไปก็มากับเวียนออกไปทางป่าอ้อย เวียนมาหันบ่ยอมเขามาลั่นนะครับผม หูบ่วงบ่ โอ้ น่าเสียดายครับผม นกเสียงไงนี่เดี๋ยวต้อง ต้องมีการแก้มือเกิดขึ้นนะครับผม เดี๋ยวก็จะเอาคลิปเหี่ยวให้พี่ให้น้องเขาชมมึงมื้อนี้ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บนกนะครับผม ผมอาจารย์ ลักนี่ก็ นกลงแป๊บเดียวลงนะครับผม ประมาณหกเจ็ดนาทีนะครับหลวงนะครับผมแต่บ่เขามาตีนกนะครับผมอาจารย์ สำหรับเจ้ากองบินเฮานะครับผม กมาตั้งแต่เจ้าวัดมีโชคของอาจารย์เจมส์นะครับผมตัวเดียวมื้อนี้เข่งๆนะครับผม เข่งๆอิงติ้งนะครับผมเจ้านมเหี่ยวกับเหี่ยวนะครับผมกองบินกับเหี่ยวนะครับผม แต่ว่าก็ยังดีอยู่มื้อเช้าได้อยู่แต้มนึงจากกองบิน แต่ว่ามันอยู่คนละคลิปกันครับตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะทิมท้ายไปด้วย คลิปเหี่ยวของเจ้ากองบินแหละครับผม นกปลาลงมาขาจนจะถึงล้านแล้วนะครับผมก็แซวออกไปลงข้างๆนะครับผมแล้วก็บ่เขามาตีเลยครับผมอาจารย์ แต่ว่าก็สู้ดีนะครับผม แต่บอกย่อมเขามาตีนกเดี๋ยว พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับผมสำหรับไม้นี้นะครับผมเดี๋ยวจะนำมาแกะมือมันนะครับผมเพราะว่ามันอยู่ ตีนบานผมนี่แหละนะครับผม แต่ตะวันมีโชคตัวเดียวนะครับผม ก็ฝากพี่น้องอาจารย์ทุกๆท่านกดไลค์กดแชร์ให้พวกเขาสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินมาได้เลยครับผมอาจารย์ สำหรับคืนหมานเขาก็ยังมีแบ่งคือเก่านะครับผม นกฝึกหรือว่าจะเป็นนกตอก็ยังมีนะครับผมให้พี่น้อง อาจารย์ท่านใดสนใจก็โทรกิ้งก้างกระแลบแก็บกันเขามาได้นะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก แปด หก สี่ สอง หก สาม หกนะครับผม โอเคครับผมพี่น้องกับมื้อนี้ก็สิบ่ได้เว้าหลายแย่ห่างแล้วนะครับผมจะเฝ้ากลับเมื่อบายของนะครับผม กับสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินก็สิขอลาพี่และน้องไปณโอกาสนี้นะครับผมก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมจะเตี้ย จะเจมครับผม
ครับ มันหนุ่ยปุ้ยพี่น้อง
โอเคครับผมพี่น้องเดี๋ยวไปชมคลิปห้าวของเจ้ากองบินกันได้เลยนะฮะ